สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.กิตติ สถาพรประสาธน์ครับ ประจำอยู่ภาควิชาวิศวกรรมเครื่องกล คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒครับ ทีมผู้วิจัยเนี่ยได้ไปพูดคุยกับทางผู้ประกอบการนะครับ มีความต้องการว่าต้องการที่จะแปรรูปจิ้งหรีดนะครับให้มีความแตกต่างกับสิ่งที่ผ่านมาคือปกติแล้วเนี่ยจะมีการแปรรูปโดยการนำไปทอด ในการทอดของตัวจิ้งหรีดเองเนี่ยมันจะส่งผลเกี่ยวเรื่องกับสุขภาพของการผู้บริโภค เราจะทำยังไงที่มีการลดความชื้นของตัวจิ้งหรีดลงหาวิธีการต่อไปว่าเราจะดำเนินการตัว ลดความชื้นแล้วก็สลัดขาจิ้งหรีดเนี่ยได้หลักการอย่างไร เครื่องอบแห้งที่เราได้พัฒนาขึ้นมา เราจะมีผสมผสานของการลดความชื้นของตัวจิ้งหรีดโดยการใช้ 3 เทคนิคนะครับก็คือตัวเทคนิคที่เป็นเรียกว่าเป็น spouted bed นะครับ fluidized bed ไมโครเวฟ เครื่องอบแห้งตัวนี้นะครับเราใช้ชื่อมันคือ Spout Fluid Bed โดยทำงานร่วมกับตัวไมโครเวฟซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้า3ส่วนนี้มันประกอบไปด้วยก็คือ 1 ก็คือ Spouted Bed นะครับลักษณะการเคลื่อนที่ของตัวลมร้อนเนี่ยเป็นลักษณะเป็นลำทำให้ตัวจิ้งหรีดเนี่ยมีการเคลื่อนที่ลอยขึ้นสูงขึ้นนะส่งผลต่อการเคลื่อนที่ของจิ้งหรีดทำให้จิ้งหรีดเนี่ยเมื่อลดความชื้นลงถึงระดับหนึ่งแล้วเนี่ยขาของจิ้งหรีดมีโอกาสที่จะหลุดออกมา ส่วน Fluidized Bed เนี่ยเป็นการลดตัวข้อจำกัดของเกี่ยวกับเรื่องตัวที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องลำ spout เพื่อให้การกระจายตัวของตัวจิ้งหรีดเนี่ยมีการเคลื่อนที่อยู่ในหออบเนี่ยให้มีการเคลื่อนที่แบบสม่ำเสมอมากขึ้นช่วยลดเวลาในการอบแห้งให้มากขึ้นตัวส่วนที่เป็นของทั้งลำ spout เองแล้วก็เป็น fluidized bed เนี่ยมันจะส่งผลในลักษณะของการลดความชื้นในภายนอกของตัวจิ้งหรีดใช้ตัว ไมโครเวฟขึ้นมาโดยการที่จะยิงคลื่นไมโครเวฟเข้าไปในตัวจิ้งหรีดนะครับเพื่อจะลดความชื้นของตัว จิ้งหรีดเนี่ยที่อยู่ภายใน เราสามารถทำการทดลองจากที่เราผ่านมาเนี่ยในการลดความชื้นทั้งภายในภายนอกในเวลาเดียวกัน เพื่อช่วยลดระยะเวลาที่น้อยลง หลักการของตัว spout fluid bed ที่เราได้พัฒนาขึ้นมานี้นะครับ ช่วยเกษตรกรหรือคนที่มีความสนใจเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวเรื่องฟาร์มจิ้งหรีดให้สามารถที่จะแปรรูปจิ้งหรีดเนี่ยให้เพิ่มมูลค่าให้สูงขึ้นตัวจิ้งหรีดเป็นจิ้งหรีดสดเนี่ยเราขายกันทั่วไปอยู่ประมาณตันละ 100,000 บาท แต่รูปเป็นจิ้งหรีดที่มีอบแห้งแล้วเนี่ยหรืออบกรอบก็แล้วแต่ตรงนี้นะครับก็คือจะสามารถเพิ่มมูลค่าได้อีก10 เท่า เป็นราคาประมาณตันละ 1 ล้านบาทในแง่ของการบริโภคภายในประเทศเองเนี่ยก็ยังมีความต้องการที่สูงอยู่ขณะที่ต่างประเทศนี้เป็นความต้องการค่อนข้างมากจิ้งหรีดเนี่ยมีโปรตีนค่อนข้างสูง ถ้าเราสามารถแปรรูปจิ้งหรีดปริมาณได้มากขึ้นตามที่เราต้องการช่วยเพิ่มมูลค่าในการส่งออกเนี่ยค่อนข้างสูง ผู้ที่มีความสนใจตัวนี้ไปพัฒนาต่อยอดการเลี้ยงฟาร์มจิ้งหรีดลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับอันนี้ทั้งมองในแง่ของเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีในแง่ของทางด้านเศรษฐกิจก็ดีนี่ก็เป็นประโยชน์ในภาพรวม เราได้คุยกับทางเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดว่าเรามองจิ้งหรีดเนื่องจากว่าหนึ่งจิ้งหรีดมันอย่างที่บอกว่ามันเลี้ยงง่ายโตไว ใช้อาหารน้อยใช้พื้นที่น้อยเป็นตัวแมลงที่มีโปรตีนสูงเทียบกับอาจจะเทียบกับตัวแมลงแบบประเภทอื่นสนใจเรื่องจิ้งหรีดจิ้งหรีดในเมืองไทยเองก็มีแต่ยังไม่ได้มากเราจะพัฒนาเรื่องนี้ขึ้นมาต่างประเทศเองเนี่ยเขามีความสนใจเกี่ยวกับจิ้งหรีดค่อนข้างมากแต่ก็เรามาโฟกัสที่จิ้งหรีด เราสามารถจะต่อยอดเอาไปใช้กับแมลงอื่นๆได้แมลงที่เป็นจะเป็นตั๊กแตนเองหรือจะเป็นรถด่วนสามารถทำได้นะครับสิ่งที่เรากำลังสนใจและกำลังศึกษาอยู่เนี่ยเนื่องจากว่าไอตัวเครื่องของเราเนี่ยมันใช้พลังงานทำไงให้เราใช้พลังงานให้น้อยที่สุดลดการใช้พลังงานลงในขณะที่คุณภาพต้องไม่เปลี่ยนแปลงหรือว่ายังคงใกล้เคียงเหมือนเดิมอันต่อมาคืออันนึงก็คือเราจะมีการแปรรูปต่อยอดในรูปของการแปรรูปตัวจิ้งหรีดเนี่ยให้ออกไปในรูปหลากหลายที่เราหาข้อมูลจากทีมวิจัยเองก็ดีหรือว่าในการพูดคุยกับผู้อื่นก็ดีเนี่ยมีความสนใจที่จะบริโภคแมลงแต่อาจจะรู้สึกว่าหนึ่งรูปลักษณ์มันจะดูอาจจะไม่ค่อยน่าที่จะรับประทานเท่าไหร่ในบางคนอาจจะมีแปรรูปในรูปแบบอื่นอาจจะทำเป็นขนมหรือทำเป็นรูปแบบอื่นช่วยให้การบริโภคเนี่ยได้ง่ายขึ้นประมาณนี้นะครับที่คิดว่าน่าจะต่อยอดในเร็วๆนี้นะครับ คิดว่าการจะสร้างสิ่งประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆสิ่งหนึ่งขึ้นมาบวกกับประสบการณ์และก็ความมุ่งมั่นตั้งใจความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆไม่ว่าจะเป็นภาคเอกชนก็ดีภาครัฐก็ดีหรือว่าระหว่างมหาวิทยาลัยก็ดีทำยังไงก็แล้วแต่เนี่ยให้ เอาไปใช้งานได้จริงสำหรับผู้ที่สนใจนะครับคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะเบอร์โทรได้แจ้งไว้อยู่ข้างล่างนี้นะครับแล้วก็หรืออีเมลนะครับที่สามารถติดต่อได้ก็คืออยู่ตามอีเมลที่แจ้งไว้ในด้านล่างนี้นะครับ